เอาละครับมาว่ากันถึงเรื่องที่กำลังร้อนๆเลยช่วงนี้ ความสัมพันธ์สหรัฐกับอินเดียดูเหมือนจะตึงๆขึ้นมานะฮะ ข้อมูลหลายแหล่งเลยชี้ไปทางเดียวกันว่าเอ่อมันมีปมเรื่องการค้า แล้วก็อาจจะเกี่ยวกับการปรับสมดุลอำนาจโลกอะไรแบบนี้ด้วย วันนี้เราลองมาเจาะลึกกันหน่อยว่าตื้นลึกหนาบางมันเป็นยังไง แล้วอินเดียเขาคิดอะไรอยู่กันแน่
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ
คือที่เห็นชัดๆเลยเนี่ยสหรัฐดูจะแบบไม่ค่อย happy เท่าไหร่ที่อินเดียยังเดินหน้าซื้อน้ำมันจากรัสเซียอยู่เรื่อยๆนะ ทั้งๆที่ก็มีเรื่องคว่ำบาตรเรื่องสงครามยูเครนอะไรอยู่
อืม ใช่ค่ะ มันเป็นประเด็นอ่อนไหวพอสมควรเลย
แล้วมันก็แรงขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นมีข่าวว่าสหรัฐขู่เลยนะฮะว่าจะขึ้นภาษีสินค้าอินเดียตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
โห ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่เยอะมากเลยนะคะ กระทบหนักแน่
ใช่ครับ แล้วก็มีพีเตอร์นาวาโรที่ปรึกษาการค้าสหรัฐยุคนั้นน่ะออกมาให้สัมภาษณ์กับ Financial Times แบบตรงๆเลยนะ บอกว่าถ้าอินเดียอยากเป็นเพื่อนเป็นพันธมิตรกับสหรัฐจริงๆเนี่ยก็ควรจะทำตัวให้มันสอดคล้องกันหน่อย ไม่ใช่ไปทำตัวเหมือนพ่อค้าคนกลางช่วยรัสเซียขายน้ำมัน ซึ่งมันเหมือนกับส่งเงินดอลลาร์ให้รัสเซียไปทำสงครามต่อในยูเครนอะไรทำนองนั้น
ๆ อือหือ พูดแรงเหมือนกันนะคะ เหมือนเป็นการกดดันโดยตรงเลย
แรงเลยล่ะครับ แต่ทางอินเดียเหมือนจะแบบไม่ค่อยหวั่นเท่าไหร่ ยืนยันเสียงแข็งเลยว่าจะซื้อน้ำมันรัสเซียต่อ ล่าสุดนี่ในวันชาติอินเดีย สิบห้า สิงหาคม ท่านนายกโมดีก็ออกมาพูดชัดเจนเลยนะ ประกาศจุดยืนแบบแข็งกร้าวว่า จะไม่ยอมเป็นทาสภาษีของใครเด็ดขาด แล้วก็จะปกป้องเกษตรกร ปกป้องผลประโยชน์คนอินเดียเต็มที่
ท่าทีแข็งกร้าวแบบนี้ของอินเดียเนี่ย เออจริง ๆ มันก็มีเหตุผลรองรับอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ จะมาแข็งใส่เฉย
ครับ มีอะไรบ้างครับ พอจะอธิบายได้ไหม
ๆ อย่างแรกเลยก็คือความสำคัญที่อินเดียกับรัสเซียเขามีกันมานานแล้วนะคะ เป็นคู่ค้าเป็นเหมือนเพื่อนเก่ากันมานาน มันไม่ใช่แค่เรื่องน้ำมันอย่างเดียว มันมีเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์เรื่องอื่นๆ อีกเยอะแยะ
อ๋อ มีประวัติศาสตร์กันมายาวนาน
ใช่ค่ะ แล้วอินเดียเนี่ยเขามีประชากรเยอะมากใช่ไหมคะ หนึ่งจุดสี่ พันล้านคนนะทำให้เขาเป็นผู้บริโภคน้ำมันรายใหญ่อันดับ สาม ของโลกเลยทีเดียว ซึ่งรัสเซียเนี่ยก็เป็นผู้จัดหาหรือซัพพลายเออร์รายใหญ่สุดให้เขาด้วยซ้ำ รองลงมาก็ถึงจะเป็นพวกตะวันออกกลางแล้วก็สหรัฐ
เข้าใจแล้วครับ คือรัสเซียเป็นแหล่งสำคัญอันดับหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ แต่ปัจจัยที่เอิ่มคิดว่าน่าจะสำคัญที่สุดเลยจริง ๆ นะคะ คือเรื่องราคาค่ะ
ราคา หมายถึงรัสเซียขายถูกกว่าเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ มีผู้เชี่ยวชาญหลายคนเลยนะคะ อย่างจากมหาวิทยาลัยชวาหลันเนรูหรือ เจ เอ็น ยู ที่ดัง ๆ นะคะ แล้วก็ประธานสถาบันนโยบายพลังงานอิสระของอินเดียเอง ก็ออกมาพูดตรงกันว่า รัสเซียเนี่ยเสนอราคาน้ำมันดิบให้ในราคาที่ แบบว่าถูกกว่าเจ้าอื่น ๆ อย่างเห็นได้ชัดเลย
อ๋อ พอราคาถูกกว่ามันก็เป็นเรื่องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจโดยตรงเลยสิครับ
แน่นอนค่ะ พอได้น้ำมันราคาถูกต้นทุนมันก็ลดลง กำไรก็มากขึ้น ยิ่งในภาวะที่เศรษฐกิจโลกมันผันผวนแบบนี้ เงินเฟ้อสูง ต้นทุนพลังงานแพง การที่ได้ของถูกกว่าเนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจและการบริโภคใหญ่เท่าอินเดีย เขาก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ประเทศเขาละค่ะ
อืม ก็สมเหตุสมผลนะครับในมุมของอินเดีย พอพูดเรื่องเศรษฐกิจทำให้นึกถึงอีกเรื่องหนึ่ง คือแคมเปญ Make in India ที่เขาพยายามผลักดันกันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นู่นเลย ตั้งเป้าจะเพิ่มสัดส่วน จี ดี พี ภาคการผลิตให้เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี่มันเกี่ยวข้องกับไหมครับ กับการตัดสินใจเรื่องน้ำมัน หรือท่าทีแข็งกร้าวพวกนี้
เกี่ยวค่ะ เกี่ยวแน่นอน แคมเปญ Make in India เนี่ยเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาลโมดีเลยนะ คือเขาต้องการส่งเสริมการผลิตในประเทศ ลดการพึ่งพาการนำเข้า สร้างงานสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจจากภายใน
ฟังดูดีมากเลยครับ แล้วมัน work ไหมครับ ไปถึงไหนแล้ว
เออ อันนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่าในทางปฏิบัติเนี่ยมันก็มีความท้าทายเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ คือความคืบหน้าอาจจะยังไม่ได้เร็วปรูดปราดอย่างที่ตั้งเป้าไว้ตอนแรกนัก
อ้าวเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเสียงวิจารณ์อยู่เหมือนกันนะว่า แม้จะบอกว่า Make in India แต่เอาเข้าจริงวัตถุดิบสำคัญสำคัญหลายอย่างชิ้นส่วนต่างๆ เนี่ย ก็ยังต้องนำเข้ามาจากจีนเป็นหลักอยู่ดี
อ้าว กลายเป็นว่าส่งเสริมการผลิตในอินเดีย แต่ก็ยังต้องพึ่งจีนอยู่ดี
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันก็เลยมีคำถามตามมาว่า เอ๊ะ แล้วตกลงใครได้ประโยชน์สูงสุดกันแน่ อินเดียจริง ๆ หรือว่าจีนก็ได้ประโยชน์ไปด้วยจากการส่งออกวัตถุดิบให้โรงงานในอินเดีย มันก็เป็นมุมที่น่าคิดเหมือนกัน
น่าคิดจริง ๆ ครับ แต่ว่านะ ในขณะที่กำลังมีเรื่องมีราวกับสหรัฐเนี่ย อินเดียก็ดูเหมือนจะไม่ได้เอ่อปิดประตูกับจีนซะทีเดียวนะครับ เห็นว่ามีข่าวรัฐมนตรีต่างประเทศอินเดียคุณสุพรมัญญัมชัยชังกระ ก็เพิ่งไปพบกับหวังอี้ รัฐมนตรีต่างประเทศจีน คุยกันเรื่องชายแดน เรื่องการค้า
ใช่ค่ะ มีการพบปะกันจริงๆ
และท่านนายกโมดีเองก็ยังยืนยันด้วยนะว่า จะมีการพบปะกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนด้วยเหมือนกัน เอ๊ะมันยังไงกันแน่ครับเนี่ย เหมือนจะเล่นไพ่หลายหน้าเลย
อันนี้เป็นการเดินเกมทางการทูตที่น่าสนใจมากค่ะ คือในขณะที่ตึงๆกับสหรัฐ อินเดียก็หันไปกระชับความสัมพันธ์กับจีน ซึ่งแน่นอนว่าการเคลื่อนไหวแบบนี้มันก็อาจจะยิ่งทำให้สหรัฐไม่ค่อยพอใจมากขึ้นไปอีกก็ได้นะ
เป็นไปได้ครับ
แล้วก็มีคนตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่า การที่สหรัฐอยู่ๆก็ยกเลิกกำหนดการที่จะส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงมาคุยเรื่องการค้ากับอินเดีย ช่วงปลายเดือนสิงหาคมเนี่ย มันอาจจะเป็นการส่งสัญญาณเอ่อตอบโต้หรือแสดงความไม่พอใจต่อท่าทีของอินเดียหรือเปล่า ที่ดูเหมือนจะไปญาติดีกับจีนมากขึ้น
อ๋อ อาจจะเป็นการส่งสัญญาณเตือน
ก็อาจจะมองแบบนั้นได้ค่ะ แล้วอีกประเด็นที่ต้องไม่ลืมเลยก็คือทั้งอินเดีย จีน แล้วก็รัสเซียเนี่ยเขาเป็นสมาชิกกลุ่ม BRICS ด้วยกันนะคะ
อ่า ใช่ กลุ่ม BRICS บราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน แอฟริกาใต้ แล้วก็มีสมาชิกใหม่ๆ เพิ่มเข้ามาอีก
ใช่ค่ะ ซึ่งกลุ่ม BRICS เนี่ย ในสายตาของสหรัฐโดยเฉพาะในยุคของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย ก็ถูกมองว่าเป็นกลุ่มที่เอ่อพยายามจะท้าทายอำนาจของสหรัฐอยู่เหมือนกันนะ เคยมีข่าวว่าทรัมป์ถึงกับประกาศว่าจะพิจารณาเก็บภาษีเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์กับประเทศสมาชิก BRICS ด้วยซ้ำ
โหย มีประเด็น BRICS เข้ามาเกี่ยวอีก แสดงว่ามันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องน้ำมันรัสเซียแล้วสินะครับ
ซับซ้อนมากค่ะ มันโยงใยกันไปหมดทั้งเรื่องเศรษฐกิจการเมืองภูมิรัฐศาสตร์โลกเลยค่ะ
แต่ที่ผมยังงงๆอยู่นิดหน่อยคือ ในขณะที่รัฐบาลสหรัฐดูจะไม่พอใจอินเดียมากๆเนี่ย ล่าสุดกลับมีข่าวจากบลูมเบิร์กออกมาว่า Apple บริษัทยักษ์ใหญ่ของอเมริกาเองเนี่ย มีแผนจะผลิต iPhone สิบเจ็ด ในอินเดียเลยนะ เพื่อส่งออกไปขายในสหรัฐด้วย เอ๊ะ ตกลงมันยังไงกันแน่ครับเนี่ย รัฐบาลขู่แต่เอกชนกลับไปลงทุนเพิ่ม
<laughs> ประเด็นนี้ดีมากเลยค่ะ มันจี้ใจดำเหมือนกันนะ คือมันสะท้อนภาพความเป็นจริงที่ซับซ้อนมากๆค่ะ อย่างแรกเลยมันแสดงให้เห็นถึงยุทธศาสตร์ของอินเดียเอง ที่พยายามวางตัวเป็นเอ่อแหล่งการลงทุนที่น่าสนใจ พยายามดึงดูดเม็ดเงินจากต่างชาติ โดยเฉพาะจากบริษัทเทคโนโลยีใหญ่ ๆ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับนโยบาย Make in India ที่คุยกันไปตอนแรก
ครับ ดึง Apple มาได้นี่ถือว่าไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาเลยค่ะ แล้วการที่ Apple เลือกไปอินเดียมากขึ้นเนี่ย มันก็เป็นการกระจายความเสี่ยงของ Apple เองด้วยนะคะ ลดการพึ่งพาฐานการผลิตในจีนลง ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายบริษัททั่วโลกกำลังทำอยู่ตอนนี้
อ๋อ คือ Apple ก็มองหาทางเลือกอื่น นอกจากจีน อินเดียก็เลยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ
ใช่ค่ะ แล้วพออินเดียสามารถดึงการลงทุนใหญ่ ๆ แบบนี้เข้ามาได้ มันก็เหมือนการสร้างอำนาจต่อรองทางเศรษฐกิจให้กับตัวเองไปด้วยไงคะ คือถึงแม้รัฐบาลสหรัฐจะไม่พอใจอินเดียในประเด็นการเมืองระหว่างประเทศ หรือเรื่องรัสเซีย แต่ในทางธุรกิจแล้ว อินเดียก็ยังมีความสำคัญในฐานะตลาดขนาดใหญ่ และฐานการผลิตที่มีศักยภาพ
แปลว่าคำขู่ของรัฐบาลสหรัฐอย่างเรื่องขึ้นภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรนั่น อาจจะไม่ได้ผลเต็มที่ หรืออาจจะทำได้ยากขึ้นหรือเปล่าครับ เพราะเอกชนตัวเองก็ไปลงทุนที่นั่นเยอะ
อืม มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะว่าคำขู่เหล่านั้นอาจจะมีน้ำหนักน้อยลง หรือทำให้สหรัฐต้องคิดหนักขึ้นก่อนจะทำอะไร เพราะถ้าขึ้นภาษีจริง ๆ มันก็อาจจะกระทบกับบริษัทอเมริกันเองที่ไปลงทุน หรือมีห่วงโซ่อุปทานอยู่ในอินเดียด้วยเหมือนกัน มันเหมือนดาบสองคมนะคะ
เข้าใจแล้วครับ มันซับซ้อนจริง ๆ ด้วย
แล้วท่าทีที่แข็งขันของอินเดียในครั้งนี้เนี่ยนะคะ มันอาจจะกลายเป็น เอ่อต้นแบบหรือกรณีศึกษาให้ประเทศกำลังพัฒนาอื่น ๆ ที่อาจจะเจอแรงกดดันคล้าย ๆ กันจากประเทศมหาอำนาจ ได้เห็นว่า เออ มันก็สามารถที่จะยืนหยัดในจุดยืนของตัวเองได้นะ ไม่จำเป็นต้องยอมตามไปซะทุกเรื่อง
เป็นเหมือนการส่งสัญญาณให้โลกเห็น
ใช่ค่ะ เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า อินเดียกำลังพยายามจะวางตำแหน่งตัวเองใหม่บนเวทีโลกนะ เขาไม่ได้มองตัวเองเป็นแค่ผู้ตามอีกต่อไปแล้ว แต่ต้องการเป็นผู้เล่นที่มีบทบาทสำคัญ และจะไม่ยอมถูกกดดันง่าย ๆ เหมือนเดิม
ฟังดูแล้วเหมือนอินเดียกำลังผงาดขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยนะครับ สรุปแล้วความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับอินเดียรอบนี้เนี่ย จุดเริ่มต้นมันมาจากเรื่องอินเดียซื้อน้ำมันรัสเซียก็จริง แต่พอดูไปลึกๆแล้ว มันเกี่ยวพันไปถึงเรื่องการค้า เรื่องสมดุลอำนาจโลก เรื่องการวางยุทธศาสตร์ของอินเดียเองด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ อินเดียเขาเลือกที่จะเดินในแนวทางของตัวเอง โดยมีปัจจัยเรื่องราคาพลังงาน ความสัมพันธ์เก่าแก่กับรัสเซีย แล้วก็ยุทธศาสตร์ระยะยาวอย่าง Make in India หรือการกระจายความเสี่ยงทางเศรษฐกิจเป็นตัวหนุนหลัง พร้อมๆ กับการที่เขาก็ไม่ได้ทิ้งความสัมพันธ์กับมหาอำนาจอื่นๆ อย่างจีน หรือกระชับความร่วมมือผ่านกลุ่ม BRICS ด้วย
เหมือนเป็นการเล่นเกมหลายกระดานพร้อมกันเลย
ใช่ค่ะ เป็นการเดินเกมที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดมากๆ ค่ะ แล้วคำถามสำคัญที่น่าจะทิ้งท้ายให้เราได้คิดกันต่อก็คือ การเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับอินเดีย ที่ดูเหมือนอินเดียจะหันไปใกล้ชิดกับจีนและรัสเซียมากขึ้น ผ่านกลไกอย่าง BRICS เนี่ย มันจะส่งผลต่อภาพรวมของภูมิรัฐศาสตร์โลก และเศรษฐกิจโลกในระยะยาวต่อไปยังไงบ้าง
ครับ น่าคิดมาก
แล้วสัญญาณที่อินเดียส่งออกมาดัง ๆ ครั้งนี้เนี่ยว่ากล้าที่จะท้าทายแรงกดดันจากสหรัฐ มันจะมีความหมายยังไงกับประเทศกำลังพัฒนาอื่น ๆ ที่อาจจะกำลังเผชิญสถานการณ์คล้าย ๆ กันอยู่ เขาจะกล้าที่จะยืนหยัดมากขึ้นไหม หรือจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในสมการอำนาจโลกในรูปแบบไหนต่อไป อันนี้แหละค่ะ คือประเด็นที่เราคงต้องติดตามกันยาวๆเลยค่ะ
ครับผม เป็นประเด็นที่น่าติดตามจริง ๆ ครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลและการวิเคราะห์เชิงลึกนะครับวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลย
ยินดีค่ะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่สนใจเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแบบเจาะลึกแบบนี้ ก็อย่าลืมนะครับ ลองแชร์ไปให้เพื่อนๆ หรือคนที่สนใจได้ฟังกันดู หรือถ้าชอบการวิเคราะห์แบบนี้ก็กดติดตามช่องของเราไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดประเด็นน่าสนใจอื่น ๆ ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ